รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Amazing Thailand การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสนุกปักหมุดเที่ยว เราพบกันทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะคะบ่ายสองโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทีวีมหาชนของทุกคนค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะพาคุณผู้ชมไปเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยว
ใช
ที่ถือว่าเป็นอันซีนและก็หลายต่อหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักด้วยซ้ำกับการสัมผัสวิถีชีวิตของชาวม้งที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับที่นี่คือสวนป่าชุมชนบ้านเล่าเนงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ซุกซ่อนอยู่ด้านในทุ่งกังหันลมเขาค้อนั่นเองครับ
่ ค่ะ ว้าว
ซึ่งคุณผู้ชมสามารถขับรถส่วนตัวเข้าไปได้เลยหรือว่าจะจอดไว้ด้านนอกแล้วก็จะมีรถรางแบบนี้คอยบริการรับส่งนั่นเองครับ
สะดวกสบายมากๆ
ซึ่งระหว่างทางที่เข้าไปในสวนป่าชุมชนบ้านเล่าเนงเราก็จะได้พบกับวิวสองข้างทางที่สวยงามสามารถมองเห็นทุ่งกังหันลมได้และสวนป่าชุมชนบ้านเล่าเนงตรงนี้จะเป็นพื้นที่เนินเขาซึ่งสมัยก่อนเป็นป่ารกร้างแต่ว่าชาวม้งชาวบ้านของบ้านเล่าเนงและก็บ้านเล่าลือได้ร่วมแรงร่วมใจพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวคุณโบคิดดูจากป่ารกร้างกลายเป็นพื้นที่แบบนี้ขึ้นมาได้
ถูกต้อง
ดีมากๆ
คุณผู้ชมคะที่สวนป่าชุมชนบ้านเล่าเน้งเนี่ยก็มีกิจกรรมให้กับนักท่องเที่ยวหลายอย่างเลย อย่างแรกที่จะพาคุณผู้ชมไปชมกันนะคะ นั่นก็คือการขับรถฟอร์มูล่ามงค่ะ เป็นรถเลื่อนไม้ที่เป็นหนึ่งในประเพณีของชาวมงสมัยก่อนด้วย
อืม
ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะเขาให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาลองเล่นกันได้เลย แล้วที่นี่ก็ยังมีกิจกรรมการยิงหน้าไม้ด้วย ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยชาวมงที่นี่จะใช้เป็นอาวุธในการล่าสัตว์ค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีโซนนี้เลยค่ะ
อืม
โซนดอกไม้สวยๆคุณผู้ชมก็สามารถที่จะมาเดินเล่นมาโพสต์ถ่ายภาพการถ่ายรูปดอกไม้ตามฤดูกาลเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ยังมีโซนร้านค้าต่างๆ ที่ชาวมงเขาจะเอาผลผลิตทางการเกษตรมาขายตรงให้กับนักท่องเที่ยว แล้วก็ยังมีจุดขายเสื้อผ้ามงค่ะ หรือว่ามีจุดที่ให้เช่าชุดด้วย
คุณผู้ชมครับย้ำอีกทีนะครับว่าสวนป่าชุมชนบ้านเล่าเน้งอยู่ด้านในของจุดชมวิวกังหันลมเขาค้อนะครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์ช่วงเที่ยวครบรสวันนี้กับคุณเอฟธัญนพครับคุณผู้ชมจะเห็นน้องสุขใจอยู่ที่ตรงนี้
ค่ะ
<laughs> น้องสุขใจเป็นตัวแทนของความสุขของการท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณเอฟจะพาเราลงพื้นที่ไปสัมผัสกับแหล่งท่องเที่ยวสุดอัศจรรย์อยู่ในแคมเปญ
ถูกต้องค่ะ
ยี่สิบห้า Unseen New Series ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยส่วนจะเป็นที่ไหนเที่ยวแล้วจะสุขใจยังไงตามคุณเอฟไปเลยครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเที่ยวครบรสกับผม เอฟ ธัญนพครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวเมืองไทยแบบ Amazing ยิ่งกว่าเดิม เรามาอยู่กันที่สวนพฤกษศาสตร์อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ ที่นี่เป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า Unseen New Series ที่ได้รับการคัดเลือกจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว unseen ใหม่ที่น่าสนใจมากๆ ที่นี่นะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และสถานที่ท่องเที่ยว man-made ก็คือแหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองครับ และที่นี่จะมีอะไรที่น่าสนใจ จะทำให้คุณสุขใจมากกว่าที่เคยมาเที่ยวระยองได้ยังไง ติดตามได้ในเที่ยวครบรสวันนี้ครับ ข้างๆผมนะครับพี่โมสครับเป็นนักจัดการพืชสวน แล้วก็เป็นวิทยากรที่สวนพฤกษศาสตร์อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ สวัสดีครับพี่โมสครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
กิจกรรมที่นี่มีอะไรบ้างครับพี่
ก็จะมีปั่นจักรยานแล้วก็เดินชมธรรมชาติในพื้นที่เกาะของเรา ข้างในของเราเนี่ยจะเป็นเกาะธรรมชาติมีอยู่ด้วยกัน ห้า เกาะ แต่ละเกาะก็จะมีทั้งทางเดินที่ปูตัวหนอน แล้วก็เป็นสะพานไม้สวยๆเชื่อมระหว่างเกาะ ซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเดินแล้วก็ปั่นจักรยาน ซึ่งเราก็จะมีลานกางเต็นท์ให้ริมบึงได้ชมบรรยากาศด้วย ชอบตกปลาก็สามารถเอาเบ็ดมาตกปลาได้ กิจกรรมต่อไปนะคะ ก็จะเป็นพายเรือคายักแล้วก็เรือเครื่อง
อืม
เส้นทางสำหรับเรือคายักเนี่ยนะคะเราก็ปักหมุดไว้อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เรือเครื่องก็ หนึ่ง ชั่วโมงกันแต่ว่าถ้าจะนานกว่านี้อันนี้ก็คือแล้วแต่นักท่องเที่ยวนะคะ
อ๋อครับผม ผมทางนี้ก็ไม่ไม่ได้จำกัดเวลาถูกไหมฮะ
ไม่ได้จำกัดใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตามสะดวกสบายเลย ถ้าอย่างนั้นวันนี้นะฮะผมขอเลือกนั่งเรือยนต์เลยครับแล้วก็พายคายัก
จัดให้ค่ะ
นะครับ
บึงเนี่ยทั้งหมดจริงๆแล้วเป็นบึงธรรมชาติขนาดกว่า สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไร่ แล้วองค์การสวนพฤกษศาสตร์ก็มีภารกิจอนุรักษ์พันไม้ในประเทศไทยนะคะ ก็เลยเลือกพื้นที่ตรงนี้ใช้เป็นพื้นที่ในการจัดตั้งเป็นสวนสาขา ก็คือสวนพฤกษศาสตร์ระยองค่ะ
นี่นั่งมาก็แบบสวยงามดูเพลินเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เรือที่เรานั่งเนี่ยลำหนึ่งนั่งได้กี่คนนะ
ก็ประมาณ เจ็ด ท่าน แปด ท่านนะคะจริงๆแล้วดูที่น้ำหนักดูที่ไซส์ด้วย
โอ้ย
แล้วก็ระดับน้ำณช่วงเวลานั้นๆด้วยค่ะ
อ๋อแล้วลำหนึ่งนี่ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ฮะ
ชั่วโมงละ หกร้อย บาทใช่ค่ะ
โอ้ไม่แพงหรอกหารกันนะสมมติหกคนก็คนละร้อยเดียวเอง
ใช่ค่ะ
โหได้นั่งเรือตั้งชั่วโมงหนึ่งชมวิวสวยเลยฮะ
ค่ะ
เส้นทางที่เรามาเนี่ยครับเนี่ยส่วนใหญ่สองข้างทางจะเห็นเป็นอะไรบ้างฮะ
คือแต่ละจุดของเราบอกเลยว่ามันไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ
อย่างเช่นตรงนี้ก็จะเห็นเป็นลักษณะระบบนิเวศ พื้นที่ชุ่มน้ำเดิมนะคะ
อ๋อ
ก็คือว่าเดิมเนี่ยมันเป็นแพหญ้าคลุม และที่เห็นเป็นกอหญ้าเป็นกระจุกกระจุกเป็นหย่อมๆแบบนี้
ครับ เป็นเป็นเนินหญ้าขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
อันนี้คือเราตั้งใจทำเพื่อยังคงอัตลักษณ์เดิมไว้ให้รู้ว่าเดิมเนี่ยมันเป็นหญ้าทั้งผืนนะ
อ๋อ
แต่พอเราเข้ามาเราก็เริ่มมาพัฒนาฟื้นฟูระบบนิเวศ เอาแพหญ้าออกบางส่วน เพื่อให้น้ำได้รับออกซิเจน แล้วก็สาหร่ายบัว สัตว์น้ำเขาก็จะเริ่มเจริญเติบโตขยายพันธุ์ได้
ครับ
ชาวบ้านเองก็สามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้ โดยไม่ผิดกฎหมายนะคะไม่ว่าจะวางรอบดักปลาเพื่อการยังชีพ
ครับผม อ่า
ถ้าเหลือจากการทานก็เอาไปขายตลาดนัดอะไรแบบนี้ได้
โอ้ดีจังเลยอะครับนั่งเรือมาสบายๆนะครับผมเมื่อไหร่จะถึงครับจุดแรกที่เราจะไปคืออะไรฮะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ใกล้แล้วค่ะ อีกนิดเดียวค่ะจุดแรกที่เราจะไปก็คือแพย่านางหมา
อ๋อตรงนี้เอง ครับผม
คุณเอฟเชิญค่ะมาเลย
ได้จริงเหรอ
ได้ค่ะได้ได้
มันมันมันยวบนะ
ต้องลองค่ะต้องลอง เนี่ยตอนนี้เรา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันยุบอ่ะ
<laughs> มาค่ะรีบก้าวมาเลยเร็วเร็วเร็ว
เดินเดินได้
ก็เราเดินอยู่บนน้ำไงคะใช่เราเดินอยู่บนเพหญ้า
เดินได้จริงๆผมนึกออกแล้วมันเหมือนเราไปเที่ยวแพที่กาญจนบุรีอ่ะเวลาเราเดินบนโป๊ะมันก็จะไปตามน้ำแต่มันไม่ยุบ
ประมาณนั้น ค่ะ ใช่ค่ะ
มันเป็นงี้ได้ไงฮะ
คือพื้นที่ตรงไหนที่ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะหญ้ามันก็จะขึ้นรกแล้วก็ทับถมนานมากมากกว่าหนึ่งร้อยปี
ครับ อ๋อ มันคือหญ้าแบบนี้ที่มันทับถมแล้วก็งอกขึ้นมาใหม่แล้วก็แล้วก็ทับถมผ่านกาลเวลาไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
ผมถามหน่อยเคยสำรวจไหมว่าไอ้มันหนาสักเท่าไหร่ฮะเนี่ยมันหนาเท่าไหร่
ก็คืออ่ะเอาไม้ไผ่ปักลงไปนะแล้วก็วัดได้ประมาณหนึ่งร้อยเซนติเมตร
ครับ อุ้ย
ก็คือหนึ่งเมตร
ก็คือหนึ่งเมตรหญ้าเนี่ยทับถมกันหนาหนึ่งเมตร
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งของความ Amazing Thailand
ใช่ค่ะบอกได้เลยว่าภาคตะวันออกมีที่นี่ที่เดียว
นะฮะ พี่มดครับตรงนี้เป็นจุดที่เห็นบัวสีม่วงเยอะที่สุดละ
ใช่ค่ะก็เป็นอีกจุดไฮไลท์ของเราค่ะบัวอันนี้ชื่อว่าสุธาสิโนบลนะคะเขาจะมีทั้งสีชมพูสีขาวสีม่วง
ครับ อืม ตอนนี้เท่าที่เราดูนะครับยังบานไม่ค่อยเต็มที่ช่วงที่บานเต็มที่นี่ประมาณสักกี่โมงฮะ
ใช่ค่ะ บานสะพรั่งเต็มที่ช่วง สิบเอ็ดโมงสายๆใช่ค่ะ
เป็นต้นไป ครับที่กี่โมงฮะ
ช่วงเย็นๆก็ประมาณหกโมง
เอาละครับเดี๋ยวผมจะไปพายคายักแล้ว
ว่าแต่คุณเอฟนี้ฟิตร่างกายมาแล้วใช่ไหมคะจะมาพายคายัก <laughs> โอเคค่ะโอเคค่ะ
ครับ โอ้โหนี่นี่ไม่อยากให้จับกล้ามเดี๋ยวเดี๋ยวจะ spark <laughs> และนี่นะครับถือเป็นกิจกรรมไฮไลท์ของที่นี่ครับนั่นก็คือการพายเรือคายักไปชมป่าเสม็ดโบราณจุดแรกนะครับพายมาไม่ไกลสังเกตดูจะมีธงเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยจะพบเจอกับป่าเสม็ดสวยงามมากๆ พายมาสักพักหนึ่งนะครับมาแวะพักเหนื่อยตรงแถวสะพานรักเสม็ดสะพานนี้เป็นสะพานที่สร้างขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเชื่อมเกาะจากเกาะหนึ่งไปอีกเกาะหนึ่งและสะพานรักเสม็ดนี้นะครับยังเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของคนที่มาเที่ยวที่นี่จะมาหามุมถ่ายรูปสวยๆกัน และนี่คือต้นเสม็ดขาวครับสังเกตดูนะครับต้นเสม็ดได้รับการแต่งตั้งเป็นชื่อสถานที่ท่องเที่ยวนะครับอย่างที่เรารู้จักกันดีเลยคือเกาะเสม็ดแต่ว่าที่นั่นจะเป็นต้นเสม็ดแดงครับแต่สำหรับสวนพฤกษศาสตร์ระยองแห่งนี้จะเป็นต้นเสม็ดขาวนะครับต้นเสม็ดเนี่ยคือเนื่องจากว่าเขาอยู่ในน้ำเขาจะสามารถเก็บความชุ่มชื้นได้ดีเปลือกจะหนาคนสมัยโบราณจะเอาเปลือกเนี่ยไปทำเป็นฝาบ้านด้านในเป็นไม้เนื้อแข็งสามารถนำไปทำเฟอร์นิเจอร์ได้หรือว่าไปเผาทำเป็นฟืนได้นะครับและจุดเด่นมากๆเลยของต้นเสม็ดเขาเรียกว่าเป็นพืชอมตะก็ว่าได้เลยเขาเป็นไม้ยืนต้นถ้าเกิดเป็นไม้ยืนต้นปกตินะครับอยู่ได้แต่บนบกแต่นี่ครับพิเศษเลยอยู่ได้ทั้งในน้ำแล้วก็บนบกครับ คุณผู้ชมครับและตรงจุดนี้นะครับเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยเป็นป่าเสม็ดโบราณสวยงามมากๆอลังการจริงๆดูเหมือนป่าดึกดำบรรพ์แปลกตามากๆครับ และนี่คือสวนพฤกษศาสตร์อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับอย่าลืมนะครับวันหยุดนี้มาท่องเที่ยวแบบนี้กันยิ่งไปยิ่งให้ยิ่งสุขใจกว่าที่เคยขอขอบคุณเส้นทางการท่องเที่ยวสุด Amazing แบบนี้จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยวันนี้ผมลาไปด้วยภาพสวยๆนะครับของสวนพฤกษศาสตร์อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
คุณผู้ชมที่เป็นสายรักธรรมชาติแล้วก็ชอบการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติอย่าลืมนะคะไปตามรอยคุณ เอฟ กันได้เลยค่ะ
ช่วงหน้าพาไปแนะนำภาคต่อกับโรงแรม ดับเบิลยู วัน at บางกอกน้อย จังหวัดนนทบุรี โรงแรมสุดหรู ตกแต่งสไตล์ไทยโมเดิร์นร่วมสมัยแบบ luxury พร้อมกิจกรรมร่องเรือไหว้พระสามวัด ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดยโรงแรม ดับเบิลยู วัน แอท บางกอกน้อย นนทบุรี ปวดท้อง ท้องเสีย ขับลม แน่นท้อง ไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
กลับมาต่อกันที่ข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวนะครับยังคงอยู่กับผมและก็คุณโบนะครับซึ่งแน่นอนว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
หลายคนว้าวมากคุณโบ
ถูกต้อง
โรงแรมที่หรูระดับ Luxury แล้วที่สำคัญมีส่วนลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใครๆก็ว้าวครับวันนี้ขออนุญาตมาเจาะลึกกันอีกสักหน่อยครับกับโรงแรม ดับเบิลยู วัน at บางกอกน้อยอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับที่นี่เป็นที่พักสุดหรูตกแต่งสไตล์ไทยโมเดิร์น luxury ทำเลติดกับคลองบางกอกน้อยที่นี่เขาได้ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของโรคโควิด สิบเก้า เป็นอย่างมากส่วนห้องพักก็จะมีหลากหลายแบบไม่ว่าจะเป็นห้อง
ค่ะ
Canal Deluxe ขนาด ยี่สิบเก้า ตารางเมตรหรือจะเป็นห้อง Tropical Garden ขนาด สามสิบ ตารางเมตรพร้อมระเบียงที่มีอ่างน้ำอุ่นให้บริการแช่ตัวแบบนี้เลยคุณผู้ชมครับหรือจะเป็นห้อง Tropical Suite ขนาดเริ่มต้น สี่สิบห้า ตารางเมตรโดดเด่นด้วยอ่างจากุชี่ที่ตั้งอยู่ริมหน้าต่าง
ค่ะ
ห้องต่อไป Pool Suite ครับขนาด ห้าสิบ ตารางเมตรโดดเด่นด้วยสระน้ำส่วนตัวตรงระเบียง
ค่ะ
ห้องต่อไป Canal Villa ขนาด ห้าสิบห้า ตารางเมตรจะมี สอง ชั้นชั้นล่างจะเป็นห้องนั่งเล่นและก็จะมีระเบียงมีอ่างอาบน้ำอุ่นส่วนชั้นสองจะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ที่สามารถมองออกไปเห็นวิวได้ห้องนี้ราคาโปรโมชั่นนะครับลด
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ำอีกทีนะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆและแบบห้องสุดท้ายนั่นก็คือห้องวิลล่าพาวิลเลียนขนาด เก้าสิบแปด ตารางเมตรจะแบ่งออกเป็น สอง ชั้นชั้นล่างจะเป็นโซนนั่งเล่นและก็แบ่งสัดส่วนเป็นห้องนอนด้วยนะครับแต่ส่วนชั้นสองก็คือมีห้องซาวน่าห้อง steam เตียงสำหรับนวดไทยนวดน้ำมันอีกสองเตียงแล้วก็ยังมีอ่างจากุชิขนาดใหญ่แบบนี้ แล้วห้องนี้ก็เช่นเคยคุณโบ ลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ดูห้องกันจุกๆไปแล้วมาดูในส่วนของอาหารเช้ากันบ้าง เขาจัดเต็มทั้งอาหารไทยอาหารฝรั่ง หรือว่าจะเป็นเครื่องดื่มขนมปังขนมหวานที่นี่เขามีไว้ให้บริการหมดเลยค่ะ
อืม
Facility ของโรงแรมเนี่ยก็ยังมีทั้งสระว่ายน้ำแล้วก็กิจกรรมทางน้ำต่างๆ ห้องอาหารปั่นจักรยาน การนวดสปาที่นี่ก็มีครบหมดเลยค่ะ
อืม
ที่นี่นะคะก็มีกิจกรรมทัวร์นั่งเรือชมวิถีชีวิต ริมคลองบางกอกน้อยด้วย จะนั่งเรือไหว้พระสามวัดหรือเก้าวัด หรือจะนั่งเรือชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยายามเย็นก็ได้เช่นกันค่ะคุณผู้ชม
อือหื อ
ซึ่งเรือนะคะจะมีทั้งหมดสามแบบ จะนั่งได้ตั้งแต่หกท่านไปจนถึงสามสิบท่านเลย
อือหือ
ซึ่งวันนี้นะคะ เรือที่ทางรายการเราเลือกมาแนะนำคุณผู้ชมเลย นั่นก็คือเรือ เจเนซิส หนึ่งค่ะ
ว้าว
เป็นเรือไม้ที่มีความสวยงามแล้วก็คลาสสิกมากๆ นั่งได้ทั้งหมด สิบ ท่าน แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วย
อืม
มีช่องให้เสียบ ยู เอส บี สำหรับชาร์จแบต มี Wi-Fi ให้ด้วย แล้วที่สำคัญนะก็มีทีวีไว้ให้ชมด้วย มาดูในเรื่องของเส้นทางทัวร์กันบ้างค่ะ วันนี้นะคะเราเลือกมานำเสนอก็คือทริปทัวร์วัดแบบครึ่งวัน บนเส้นทางสายน้ำเหนือค่ะ เราจะพาไปไหว้พระทั้งหมด สาม วัด โดยทางโรงแรมก็จะมีเสื้อชูชีพให้กับนักท่องเที่ยวใส่ระหว่างอยู่บนเรือ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำถึง safety ต่างๆ แล้วก็จะคอยบรรยาย แล้วก็ให้ข้อมูลของวิถีชีวิต ริมคลองบางกอกน้อยให้พวกเราฟังด้วยล่ะค่ะ
และนี่ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวลุงตุ๋ยครับ
อุ๊ย
คนแถวนี้บอกว่าอร่อยมาก เขาขายมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี และคุณผู้ชมครับ ทริปทัวร์วัดครึ่งวัน เส้นทางสายน้ำเหนือ ไหว้พระสามวัด วัดแรกคือวัดบางอ้อยช้างครับ ซึ่งวัดนี้นะครับสร้างขึ้นประมาณปีพศ สองพันสามร้อยสี่ ส่งสวยต้นอ้อยช้างให้กับช้างหลวงในสมัยกรุงศรีอยุธยา
อืม
เราจะสังเกตได้นะครับว่าในวัดจะมีต้นอ้อยช้าง ซึ่งเป็นที่มาของชื่อวัดนั่นเอง และระหว่างการเดินเที่ยววัดก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทางโรงแรม คอยเดินถือร่มเป็นไกด์คอยบอกข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับวัดให้กับพวกเราได้ฟังกันด้วยครับ
จุดแรกค่ะจะพาไปไหว้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกันก่อน เพราะว่าท่านเนี่ยมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่สำคัญกับพื้นที่บริเวณนี้ ส่วนจุดที่สองก็จะพาไปไหว้พระในโบสถ์กราบพระประธานหลวงพ่อโตค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ในโบสถ์นั่นก็คือภาพจิตรกรรมฝาผนังภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เป็นภาพที่รัชกาลที่ห้าเสด็จมาทอดกฐินทางเรือ
อืม
โอ้โห คุณเจริญ สวยงามมากๆ ไปต่อกันที่จุดที่สามค่ะ จะพาไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์วัดบางอ้อยช้าง ซึ่งมีกำนันดำเป็นผู้ดูแลที่นี่ ชั้นล่างเนี่ยจะเป็นที่เก็บข้าวของเครื่องใช้โบราณ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะจะเป็นของที่ขุดพบเมื่อตอนที่สร้างวัดค่ะ
อื
แล้วไฮไลท์ของชั้นนี้เลยนะ นั่นก็คือภาพพิมพ์ตัวจริง ของรัชกาลที่ ห้า ทรงบัลลังก์ครั้งที่ สอง ท่านได้ทรงพระราชทานไว้นะคะ เมื่อตอนที่เสด็จมาทอดกฐิน ทรงคุณค่ามากๆ ส่วนบริเวณชั้นสองนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตู้สังเขปโบราณ เก็บหนังสือธรรม แล้วก็พระคัมภีร์ใบลาน หนังสือข่อยต่างๆด้วย ซึ่งทางเจ้าหน้าที่โรงแรมบอกมานะคะ ว่าบางตู้เนี่ยสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ค่ะ
หลังจากนั้นเรากลับมาขึ้นเรือเจเนซิสหนึ่งครับเพื่อเดินทางต่อไปที่วัดที่สองกัน
อืม
ซึ่งระหว่างนั่งเรือโรงแรมก็จะเสิร์ฟน้ำเป็นม็อกเทล มีผ้าเย็นให้เช็ดคลายร้อน แล้วก็ยังมีอาหารว่างด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูอาหารไทยโบราณเนี่ยนะครับ อย่างวันนี้จะเป็นข้าวเหนียวปิ้งมันม่วง สังขยาหน้าฟักทองเผือก และก็ปลาแห้งแตงโม แต่ก่อนจะไปถึงวัดที่สองเขาจะพามาแวะที่วัดอุทยานกันก่อน จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวสามารถให้อาหารปลากันได้ โดยโรงแรมจะเตรียมอาหารปลาเอาไว้ให้คนละหนึ่งถังเลยนะครับ
อืม
หลังจากนั้นเราก็จะพานั่งเรือไปวัดที่สองกันครับ นั่นก็คือวัดโบสถ์บน เป็นวัดเก่าแก่สร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย ซึ่งก็ยังคงอนุรักษ์โบราณสถานไว้ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้เลย ทางเจ้าหน้าที่ของโรงแรมจะพาไปไหว้พระประธานในโบสถ์หลังเก่า ซึ่งปัจจุบันเป็นวิหารธรรม
อ
ด้านืในเราสามารถนั่งสมาธิได้
ม
กราบหลวงพ่อสด ซึ่งท่านบรรลุธรรมที่นี่ แล้วก็สร้างพระพุทธรูปทองคำหนักหนึ่งตัน ให้นักท่องเที่ยว
ค่ะ
และก็ผู้ที่ศรัทธาได้กราบไหว้ขอพรกันด้วยนะครับ และก็ปัจจุบันนี้วิหารธรรมแห่งนี้ก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเรียบร้อยแล้วด้วยครับ
คุณผู้ชมค่ะแล้ววัดสุดท้ายนะคะที่เรากำลังนั่งเรือไปเลยนั่นก็คือวัดปรางหลวงค่ะ
อืม
คุณผู้ชมจะได้ไปกราบพระอู่ทององค์สีดำขนาดใหญ่แล้วก็จะมีพระปางทรงลพบุรีอายุกว่าหกร้อยห้าสิบปีรูปทรงคล้ายกับฝักข้าวโพดเป็นสัญลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ที่แสดงถึงความเจริญในยุคสมัยนั้น
อืม
และทริปทัวร์การนั่งเรือเที่ยวของโรงแรม ดับเบิลยู วัน แอท บางกอกน้อยเขายังมีอีกหลากหลายเส้นทางเลย
อืม ซึ่งอีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะถึงวันอาสาฬหบูชาแล้ว
ใช
ต่อด้วยวันเข้าพรรษาอีก
่ อืม
ที่นี่มีโปรแกรมล่องเรือไหว้พระด้วยนะครับ ใครที่อยากเที่ยวด้วย ทำบุญไหว้พระด้วย ยังไม่มี plan แล้วอยากเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวแบบนี้ แนะนำครับ มาที่นี่กับโรงแรม ดับเบิลยู วัน แอท บางกอกน้อย จังหวัดนนทบุรี รับรองครับว่าจะประทับใจอย่างแน่นอน
ถูกต้องค่ะ
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตข่าวสารการท่องเที่ยวประจำสัปดาห์กันก่อนครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอเชิญเที่ยวงาน การแข่งขันเรือใบนานาชาติ สมุยรีกาตา การแข่งเรือใบกีฬายอดนิยมของชาวเอเชียและออสเตรเลีย เส้นทางที่มีเอกลักษณ์รายล้อมด้วยภูมิทัศน์เกาะแก่ง และความสวยงามของทะเลฝั่งอ่าวไทย ในวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมบานาน่าแฟนซีรีสอร์ท เกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี
คุณผู้ชมครับวันนี้เราสองคนจะลาไปด้วยของภาพวัดไทยวัฒนารามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับวัดนี้สร้างด้วยศิลปะเมียนมาเน้นสีทองเกือบทั้งวัดเลยมีความวิจิตรงดงามอลังการมากๆครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับเราสองคนครับทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองผมเจมิเจริญแซ่จูครับ
ดิฉันโบเป็นจัดศิริวัฒนาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ